สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาก็จะมาเบิ่งป่าต้นยางนาครับ เป็นต้นยางนาที่เฮาซื้อมาแล้วมีเชื้อเห็ด พวกเห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดโคนครับ อยู่ข้างในครับ ไอ้ที่เขาใส่ถุงปลูกมาแล้วครับ ประมาณเข้าปีที่ 2 ครับนี่ อันนี้คือต้นยางนาที่เข้าปีที่ 2 นะครับนี่ ท่วมหัวแล้วก็มีครับ ท่วมหัวแล้วก็มี เพิ่นมัน คันบ่มีไก่เขี่ยนี่ บ่แม่นสิเห็ดสิออกแล้วสิครับปานนี้ เพราะว่ามันมีเชื้อเห็ดแล้ว แต่ว่านี่ปัญหามันมีศัตรูมันครับ มันมีไก่มาเขี่ยครับ พยายามหอบใบต้นยางพาราครับ หอบใบยางพารามาใส่ครับ อันนี้อยู่ในสวนพ่อใหญ่อาฟาร์มนะครับ ต้นยางนาปลูกไว้กินเห็ดครับ เพราะว่าใส่เชื้อเห็ดเข้าไปด้วย ใส่เกลือเห็ด แต่ว่าเห็ดบ่ทันออกครับ เบิ่งจากขนาดลำต้นแล้ว ขนาดลำต้นนี่สิ รากมันก็จะออกมาประมาณส่ำทรงพุ่มเพิ่นนี่แหละครับ ตามหลักการแล้วมันต้องเห็ดต้องออกแล้ว ตอนนี้บ่ทันเห็นเห็ด ก็เลยสันนิษฐานว่าสงสัยถืกไก่เขี่ย ก็เลยบ่ออกครับ มีอยู่หลายต้นอยู่ครับ เป็น 20-30 ต้น ต้นยางนาครับ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นยางนาเด้อครับ อยู่ในสวนนี่มีหลายอย่างครับ ฝั่งพุ้นก็เป็นบัวบกโขด บัวบกโคก ทางนี้ก็จะเป็นยางนาครับพี่น้องครับ ปลูกไว้แต่กินเห็ด อันนี้กล้วยหอมทองครับ ฝรั่งออกหน่วยแล้ว พี่น้อง ฝรั่งออกหน่วยแล้ว สิได้กินอยู่เด้อ ออกหน่วยแล้วครับพี่น้องครับ ฝรั่ง อยู่ใต้ต้นมะขามเทศมีนี่พร้อมเด้อนี่พี่น้อง ผักหวาน นี่ผักหวาน ผักหวานครับ ผักหวาน ปลูกปนๆ กันครับ สลับปนๆ กันไป นี่ก็ปลูกไว้ใต้ฮ่มบักขามแปรหรือบักขามเทศครับ นี่ผักหวานป่า เดี๋ยวมีเวลามื้อหลังจะพาเดินให้ทั่วครับ เดินให้ทั่วเลย นี่เบิ่งโซนนี้ก่อน โซนนี้ โซนข้างหน้านี่ โอเคครับผม มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ